มาดูเรื่องของการจัดกิจกรรมของรัฐบาลกันบ้างนะคะ เมื่อวานนี้รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดโครงการประกวดร้องเพลงพระราชนิพนธ์เฉลิมพระเกียรติ 87 พรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 5 ธันวาคม โดยหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นประธานการเปิดโครงการประกวดร้องเพลงเฉลิมพระเกียรติ 87 พรรษาฝากเพลงพ่อไปให้ถึงใจพ่อ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 5 ธันวาคม 2557 เพื่อแสดงถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณโดยเป็นการประกวดร้องเพลงเฉลิมพระเกียรติผ่านบทเพลงพระราชนิพนธ์เช่น เพลงสายฝนยามเย็นใกล้ลุ่ง ซึ่งมีกลุ่มเด็กและเยาวชนจากสถานสงเคราะห์เด็ก 5 แห่งเข้าร่วมการแข่งขันได้แก่ สถานสงเคราะห์เยาวชนมูลนิธิมหาราช สถานสงเคราะห์เด็กหญิงราชวิถี สถานสงเคราะห์เด็กชายบ้านปากเกร็ด สถานแรกรับเด็กหญิงบ้านธัญพร และสถานสงเคราะห์เด็กชายบ้านมหาเมฆ ซึ่งทีมที่ชนะเลิศจะได้รับทุนการศึกษาและเกียรติบัตรยกย่อง นอกจากนี้ค่ะภายในงานยังมีกิจกรรมสร้างสรรค์เขียนจดหมายถึงพ่อผ่านต้นไม้แห่งความจงรักภักดีอีกด้วย ส่วนที่วัดถ้ำแก้วอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี สภาวัฒนธรรมจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายสังฆทาน และพิธีไถ่ชีวิตโคกระบือ โดยมีพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก กิจกรรมนี้จัดขึ้นเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งหลังจากนี้โคกระบือที่ได้รับการไถ่ชีวิต จะถูกนำไปเลี้ยงดูแลที่ศูนย์การเรียนรู้เครือข่ายเศรษฐกิจพอเพียง เดินตามรอยพ่อของแผ่นดิน ที่อำเภอบ้านราชจังหวัดเพชรบุรี โดยเกษตรกรผู้ดูแลต้องทำตามสัญญาคือห้ามฆ่าและห้ามขายโคกระบือที่ได้รับมอบไป